วางแผนชีวิตเกษียณจั่งใดอย่างมีความสุข สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้องสู่ผู้สุคนครับ พบพ้อกับครูนนท์ตาบอดถือตะเกียงคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง ชีวิตคนเฮาเกิดมาแล้วดำเนินอยู่แล้วก็สิดับไปลาจากโลกนี้ไป แต่ว่าก่อนเฮาสิตายไปต้องย้อนกลับมาทบทวนชีวิตในจักหน่อยครับ หรือว่าวางแผนในอนาคตของชีวิตที่ยังเหลืออยู่นะฮะชีวิตของเฮาส่วนมากสิเบิดไปกับการเฮ็ดงานแม่นบ่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นอาชีพอิสระ บริษัทห้างร้านรวมไปถึงข้าราชการครับกว่าสิได้เซามีแฮงก็อายุ หกสิบ ปี เอิ้นว่าเกษียณนั่นเอง ซึ่งคำว่าเกษียณนี้ภาษาบาลีเพิ่นแปลว่าสิ้นไปนะครับ คือเบิดเวลาแล้ววันต่อไป สามสิบ กันยายน สิ้นปีงบประมาณคันอายุตัวของผู้ใดครบ หกสิบ ปีก็ให้เซาเมื่อยเซามีแฮงแต่เชื่อว่ามีหลายคนครับวางแผนว่าอยากเกษียณก่อน หกสิบ ผมเองก็เป็นหนึ่งในหั้นเลยครับ คิดว่าคันอายุจัก ห้าสิบ ปีนะครับ สามารถลาออกได้นะครับและได้บำเหน็จบำนาญของข้าราชการอันนี้ก็คิดว่าสิออกคือกันก็ด้วยเหตุผลหลายประการนะครับ แล้วผมก็ไปหาเหตุผลมาครับอาจสิตรงกับพี่น้องหลายผู้หลายคน และก็บางข้อก็ตรงกับครูนนท์เองพร้อมนะครับ เหตุผลในการอยากเกษียณเร็วครับหนึ่งอยากใช้ชีวิตอิสระแม่นบ่ครับ freedom นะครับ อยากเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของฮักโดยบ่ต้องกังวลเรื่องงานแม่นเด้ครับ เพราะว่างานนี่ก็เป็นข้อจำกัดของเฮาเนาะต้องต้องให้เวลาอยู่กับมันมันต่อไปสองอ่าสอดคล้องกับเมื่อกี้เลย มีเวลากับครอบครัวแล้วก็คนที่เจ้าของฮักนะครับ เวลาก็สิมากขึ้นคันเฮาเกษียณเร็วแม่นบ่ครับสามพักผ่อนเต็มที่อยากตื่นสวยๆนะครับ ตื่นขึ้นมาช้าๆใช้ชีวิตแบบ slow life จิบกาแฟบ่ต้องห่วงว่าต้องไปสแกนนิ้ว ไปลงชื่อเฮ็ดงานอ่ามันอาจสิเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ถ่าอยู่ก็ได้นะครับ ต่อมาครับอยากเฮ็ดกิจกรรมใหม่ๆนะครับ พอบางเทื่อบางที่คันสิลาหลายมื้อลาไปลามาเขาก็สิแนะนำว่าลาออกซะก็สิว่านะครับ อันนี้ก็ต้องนะครับย้อนกลับมาอยากเฮ็ดกิจกรรมใหม่ๆอยากท้าทายชีวิตเจ้าของ อยากไปเที่ยวต่างประเทศโดนๆบ่ต้องห่วงการเฮ็ดงานนะครับห้านะครับคันสุขภาพยังแข็งแรงก็อยากเฮ็ดในสิ่งที่บ่เคยเฮ็ดแม่นบ่ครับ อันนี้ก็แม่นคือกันหกนะครับอยากเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ที่บ่เคยไปนะครับ ผมเห็นอาจารย์ผู้หนึ่งถือว่าเป็นไอดอลของผมเลยนะครับพอเกษียณปุ๊บโอ้พายกระเป๋าเที่ยวต่างประเทศไปฮอดประเทศอียิปต์พี่น้อง ไปกับหมู่แน่ไปผู้เดียวแน่นี่คืออายุ หกสิบเพิ่นยังแข็งแรง แต่มันบ่มีอิหยังการันตีแม่นบ่ครับว่าตอน หกสิบแล้วเฮายังสิแข็งแรงอยู่อ่ะทีนี้ครับการวางแผนชีวิตเกษียณอย่างมีความสุข ผมกลับไปรวบรวมมาได้เจ็ดข้อครับ ข้อที่หนึ่งกำหนดอายุตั้งเป้าหมายเจ้าของว่าสิเกษียณตอนไหน คือจังผมตอนนี้ผมก็วางแผนไว้ว่า ห้าสิบ ปีกำลังดีนะครับ ผมบรรจุตอน ยี่สิบห้า ปีคันไปเกษียณตอน ห้าสิบ อายุราชการ ยี่สิบห้า ปี เป็นหยังจังวางแผน ห้าสิบ มันมีเหตุผลด้วยครับ ผมก็จะ ได้บำนาญนี่คือการวางแผนอย่างหนึ่ง อันนี้คือวางแผนไว้เด้ครับ มื้ออื่นอาจจะเปลี่ยนความคิดแต่ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ก่อนว่าจะเกษียณเวลานี้ฉะนั้นพี่น้องเขาก็ต้องมากำหนดว่าอยากเกษียณตอนอายุเท่าใด เอกชนก็สามารถกำหนดได้คือกันนะครับ ว่าอยากเกษียณตอนใดนั่นคือการวางแผนทางการเงินนำนะฮะตั้งเป้าก่อนว่าอายุเท่าไหร่ที่อยากจะเป็นอิสระจากการทำงาน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนต้นแม่นบ่ครับ ชีวิตส่วนหลายของเฮาเนี่ยตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ มื้อหนึ่งเนี่ยเบิดมื้อบ่รวมเวลานอนนี่เกือบครึ่งชีวิตเราอยู่กับการทำงานนะครับข้อสองมันคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินออมนะครับ ผู้ใดมีหนี้ก็ต้องเคลียร์หนี้ซะก่อน แล้วก็ต่อมาเรื่องบำเหน็จบำนาญที่ผมกล่าวถึงเมื่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คือผมเนี่ยเป็นข้าราชการเลือกได้สิเอาบำเหน็จหรือบำนาญตอนนี้เป้าหมายผมก็คืออยากได้บำนาญนั่นแหละพี่น้อง คือได้เงินเลี้ยงดูเจ้าของตั้งแต่อายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป หรือว่าคันแม่นผมลาออกห้าสิบก็ได้ตั้งแต่ห้าสิบเป็นต้นไปนะคำนวณค่าใช้จ่ายเบิ่งเงินออม แล้วก็ไปเบิ่งภาวะเงินเฟ้อนำเลยครับ เงินสิบบาทณมื้อนี้ผ่านไปอีกสิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้าสิบบาทมูลค่ามันอาจสิลดลงก็ได้นะครับ สาม ประเมินความเสี่ยงสุขภาพ จังผมนี่ก็มีโรคประจำตัวนิดๆน้อยๆออดๆแอดๆครับ แต่ว่าก็บ่เป็นภัยปานใด แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าในร่างกายของเฮามันมีโรคหยังเสี่ยงไว้ อ่าผมก็เห็นหมู่พวกเพื่อนฝูงหลายคนอ่าเป็นโรคต่างๆ อันนี้ก็ต้องประเมินสุขภาพเจ้าของนำคือจังผมเนี่ยเป็นหยังจังบ่อยากอยู่ฮอดหกสิบโอ้เงินเดือนมันก็สิหลายขึ้นเด้ก็สิได้บำนาญหลายขึ้น ผมคิดว่าสุขภาพผมอาจสิบ่เอื้ออำนวยในการไปเฮ็ดกิจกรรมบางอย่างก่อนที่เฮาสิลาจากโลกนี้ไปวันต่อไปก็อยากใช้ชีวิตให้มันคุ้มนะครับ ประเมินความเสี่ยงสุขภาพแล้วก็คันลาออกคันเป็นเอกชนก็ต้องกังวลเรื่องสิทธิรักษาพยาบาลนำนะครับเฮ็ดประกันไว้ก็บ่เสียหาย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่ง ต่อมาข้อสี่นะครับ เริ่มเก็บเงินตั้งแต่มื้อนี้นะพอเมื่อกี้เราเฮาเพิ่งเว้าถึงการคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินออมแม่นบ่อันนี้เงินออมคือเงินที่ผ่านมาเด้มีบ่มีบ่รู้ล่ะนะครับ แต่ว่าต่อไปคันวางแผนสิเกษียณแบบแน่วแน่แล้วเฮาก็ต้องไปเก็บเงินนะครับ รู้จักวางแผนการเงินต่อข้อห้านะครับ มีเป้าหมายว่าหลังเกษียณจะไปทำอะไรนะครับ ผมเห็นผู้ที่เพิ่นเกษียณไปแล้ว หรือแม้กระทั่งผู้ที่ลาออกไปพอตออกไปปุ๊บเหงาพี่น้องนะครับ สุ่มเสี่ยงสิเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ฉะนั้นต้องวางแผนด้วยว่าเออลาออกไปแล้วเกษียณไปแล้วสิไปเฮ็ดหยังหนอผมก็มีตัวเลือกครับหนึ่งเที่ยว <laughs> อ่าการสิไปตัวเลือกนี้ได้ต้องมีเงินพอสมควรเลยครับ เที่ยวในประเทศเที่ยวต่างประเทศก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสองอยู่บ้านเลี้ยงหลานอืมอันนี้ก็เป็น option เสริมของคนที่มีลูกก็สิมีหลานต่อเด้แหนงแพงกว่านอ <laughs> อยู่กับหลานก็มีความสุขได้เห็นการเจริญเติบโตของเขานะครับ ต่อมาปฏิบัติธรรมอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเด้นะเพื่อเรียนรู้เข้าใจชีวิตเตรียมตัวตายวันต่อไปต่อต่อต่อเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางอ่าก็ไปปฏิบัติธรรมเข้าวัดนะครับทำบุญก็ว่ากันไป หรือปลูกผักนะครับเป็นเกษตรกร โคกหนองนาโมเดลอยู่กับดินกับหญ้าอยู่กับธรรมชาติเพื่อฮีลใจเจ้าของใช้ชีวิตแบบ slow life ก็ว่ากันไปเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีเป้าหมายผมนี่เป้าหมายผมก็อาจจะมีหลายข้อในนี่ครับหนึ่งก็คืออยากไปเที่ยวนำนะครับสองก็อยากปฏิบัติธรรมเพื่อเตรียมตัวตายในจักน้อยนะครับส่วนปลูกผักเกษตรผมก็มีในใจอยู่อยากมีบ้านสวนนะครับไว้อยู่กับธรรมชาติใกล้ชิดต้นไม้ก็ว่ากันไปนี่คือต้องตั้งเป้าหมายเด้ตั้งอายุไว้แล้วก็ต้องมีเป้าหมายต่อว่าสิไปเฮ็ดหยังบ่แม่นไปนั่งจับเจ้าเหงาตื่นมาโอ้ยนะครับคือพ่อมองเฮ็ดงานก็สิเป็นโรคซึมเศร้านะครับหก ต้องคิดเรื่องบั้นปลายชีวิตนำ นะครับผู้ใดมีครอบครัวก็ต้องเบิ่งว่ามีลูกหลานสิเลี้ยงบ่นะครับคันผู้ใดบ่มีครอบครัวสิอยู่จั่งใดไผสิเลี้ยงหรือ option เสริมครับบ้านพักคนชราอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วเข้าสู่วัยชราก็ดีแต่ว่าต้องจองล่วงหน้าเด้ครับจังบ้านพักคนชราบางแคบ่อยู่กรุงเทพมหานครนี่โอ้ต้องจองล่วงหน้าแล้วก็ต้องหกสิบปีจังจองได้ค่าใช้จ่ายก็สูงคือกันแต่ว่าเขาดูแลดีนะครับหรือนะครับบ่ต้องให้ให้ผู้ใดดูแลก็ดูแลเจ้าของเท่าที่สิเฮ็ดได้แล้วก็ ต้องคิดไปฮอดงานศพนำเด้อพี่น้องนะครับต้องคิดว่าลูกหลานเขาสินะจับจัดพิธีกรรมทางศาสนาให้บ่หรือว่าคันบ่ได้สนใจเรื่องมื้อนี้บริจาคร่างกายก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับผมก็วางแผนไว้อยู่ว่าสิไปบริจาคร่างกายอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจคือกันเจ็ดนะครับคันผู้ใดมีทรัพย์สมบัติก็ควรเขียนพินัยกรรม นะครับอย่าให้เป็นปัญหาของผู้อยู่ทางหลังเด้นะครับบ่แม่นตายไปกูก็ตายไปแล้วอันนั้นมันก็ดีครับบ่ได้ห่วงหาอาวรณ์บ่ได้อะไรกับอีหยังเลยในโลกที่มันยังสารวนนะหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องเขียนพินัยกรรมไว้ในจักน้อยหรือว่าสั่งความไว้เป็นการเจริญสติอย่างหนึ่งเด้ครับเป็นการวางแผนการตายให้รู้ว่าหม่องนี้กูเอาให้ผู้นี้เด้อส่วนหม่องนี้มอบให้ผู้นั้นอันนี้ก็ทำให้เราสบายใจเขียนไว้วางแผนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้เรื่องของพินัยกรรมนะครับฉะนั้นนี่คือการวางแผนเกษียณอย่างมีความสุขด้วยครับนั่นคือการใช้ใช้ชีวิตอย่างหนึ่งนะครับสรุปแล้วมีอยู่เจ็ดข้อเนาะหนึ่งกำหนดอายุที่จะเกษียณว่าสิเกษียณยามใดสองคำนวณค่าใช้จ่ายเงินออมที่มีเคลียหนี้นะครับวางแผนบำเหน็จบำนาญสามประเมินสุขภาพเจ้าของสิทธิการรักษาสี่เริ่มต้นเก็บเงินเพิ่มเติมต่อไปในสิ่งที่สิไปเฮ็ดห้ามีเป้าหมายหลังเกษียณสิไปเฮ็ดหยังให้มันชัดเจนกับตัวเจ้าของหกบั้นปลายชีวิตสิเฮ็ดจั่งใดบ้านพักคนชราบริจาคร่างกายฝากหัวใจฝากร่างกายไว้กับลูกกับหลานผู้ใดก็ต้องกำหนดและเจ็ดเรื่องของพินัยกรรมนั่นเองนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเพียงมุมมองหนึ่งของครูนนท์แล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลมาฝากพี่ตอนน้องวางแผนเกษียณอย่างไรให้มีความสุขแต่บ่ว่าเกษียณสิมีความสุขยามใดก็แล้วแต่ณเวลานี้ชีวิตนี้ก็ต้องมีความสุขในทุกๆมื้อคือกันนะครับมื้อนี้ก็มาฝากไว้ในเรื่องการวางแผนชีวิตเกษียณครับ